ในคลิปนี้ผมจะทำคลิป ย้อนวัยชีวิต กลับไปใช้ชีวิตหลังเลิกเรียนตอนม.6 อีกครั้งไปดูดิว่าเป็น ย้อนอดีตกลับไปประมาณ5 ปีที่แล้ว ในคลิปนี้ผมก็มีเพื่อนผม1 คน ไป เดี๋ยวเราเพื่อนคนมาก่อนพ่อบ้าน ไปตอนนี้ก็เตรียมเสบียงก่อนนะ
ชีสเหรอ
จัดเลย เชี่ยไม่แต่มึงจะมาถ่ายเนี่ยนี่อ่ะ7 บาทไม่หยิบ ไม่ได้หลายซองไง
เอาอะไรอ่ะ
ขอแบบมาม่าประจำชาติ
เหี้ยไหนวะ เรื่องนี้อันใหม่วะ รถทาโกยากิอ่ะ
เฮ้ยดูดิ มึงไม่ชูให้กล้องดูอ่ะ ไม่ชูให้กล้องดูอ่ะเขาจะดูไหม เนี่ย สมัยม.6 ครับเราก็มีรถนี้ลืมบอกไปคอนเซ็ปต์สมัย ย้อนวัยม .6
เอา มหก
ก็เป็นนี่ ต้มโค้ง
เอาแม่งสามรถเลยเนี่ย นี่เขาไม่ได้ให้ลิขสิทธิ์แล้วนะ
ไม่เป็นไร
อะไรนะมันต้องเรียกอะไรเออ
ลิขสิทธิ์ถูกแล้วไม่เป็นไรเรากินเองไงเราย้อนวัยเป็นม.6 ตอนเนี้ย
เอาสรุปกูถือ
จัดการ2 7เอา3พอไหม
ไอ้เม่มันกินแล้วเหรอ ไม่กิน
แจกที่ไหน ไปเราจะไปย้อนวัยต่อ เนี่ยย้อนวัยนี่มันทำสมัย24แล้ว
เออ
ขนมสมัย2024อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันคือสติกเกอร์แปะสนุก เป็นของเล่นด้วยว่ะ เนี่ยเอาเล่นให้เย็นตาเลยงั้นน่ะ
ว่าเดี๋ยวโดนด่า อีมันจะตก
ย้อนวัย
กินแน่
ตอนนี้เราก็พวกเราก็เลือกน้ำย้อนวัยนะปะ น้ำนะให้กล้องดูหน่อยดิ เนี่ยลิ้นจี่จัดไป
ลิ้นกะหรี่
ไปก็มี M100
ไหนวะ
จัดไป
M100อยู่ไหนเนี่ย
นี่ตู้นี้ M100 ตาบอดหรือว่าตาไม่ดี
ถ้าซื้อ2 ขวดจะเป็น M 300นะครับ อย่างละ150
เอาน้ำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไง
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวร่วง M100 เดียว
M 150แล้วก็อะไรวะ ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์เลย
ไม่เป็นไร หรือว่าเอาฉลาม
ฉลามเหี้ย
เขาบอกเขามีจะขายภาคใต้เลย
ฉลามเหรอ
แต่กูซื้อที่ซีเนี่ยมีเต็มเลย
ข้าว
ไปตอนนี้ก็อุปกรณ์เราครบแล้วไป ย้อนวัยม.6 ไป
เป็นไงบ้าง ผมก็ชิวๆทุกวันเหมือนกัน
โอเคจากพวกเราที่ไปบิ๊กซีมาเมื่อกี้นะแล้วก็เตรียมของ นี่เป็นคลิปย้อนวัยหลังเลิกเรียนตอนม.6 นะ ไป ดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง
เออกูเปิดน้ำไปแล้ว
ไม่เป็นไรลิ้นจี่อะ นี่ไงคลิปย้อนวัยตอนม.6 ก็จะมีคอนเซ็ปต์มาม่า
มีคอนเซ็ปต์มาม่าได้ไหม เว้ยไม่พูดอะไรหน่อยอ่ะ
ไม่เอาอะ เนี่ย
ไอ้นี่อะไรนะแนะนำดิ
กูจะรั่ว
แนะนำนี่
โลตัสแต่ไปซื้อบิ๊กซี
นี่ก็เป็นมาม่า เราจะเอาให้มันนัวกันนะ รวมกันอ่ะ อ่ะนี่ของเพื่อนซื้อมาฝากหลังไม่เจอนาน
ดีใจ
ไปผสมน้ำเลย
มึงก็เอากับมันนะ
โตก่อนเพื่อนนะเว้ย
จัด เลย
อุตส่าห์แบบ ขี้แตก
เดี๋ยวลองชิมดู
แล้วทำไมไม่ผสมใส่นี่วะ
ดีแล้วผสมใส่แก้วนั่นแหละ
เราผสมไปเรดดี้กับ
ได้ไม่เปลือง
เปื่อยไม่มันจะกินเนี่ย
M100
เอ๊ะอันนี้ลูกชิ้น
หลอดมึงติดอะไรวะ
อ่ะ ชานมเปล่า
พี่ตะไคร่วะ สัตว์ดูเลย ดูไม่ขึ้นอ่ะ
ต่อไปคลิปทำมาม่าไป ตอนนี้เราก็ไปครัวบ้านเพื่อนนะต้มมาม่าต่อ ดูซิว่าชีวิตมตอนเลิกเรียนหลังม.6 เราทำอะไรกันบ้าง
ไหนวะ
ฮะ
ที่ไหนแล้ว
ตัวใหญ่ทำไมวะ
กูก็ไม่รู้
ไปเสรีจากการ
แล้วมึงได้แทงนกปะ
ไม่ได้แทง
ทำไมวะ
ก็ถึงกลับบ้านกูนอนวันแล้ว
ต่อไปจะเป็นขั้นตอน
เลิกงานดึกเลย
ยิ้มครัวเพื่อนต้มมาม่า
ทำโพงไง
Let's go
ก็ดีโดนลุมด่าอีกไอ้เหี้ย
ต่อไป มาม่าย้อนวัย
ยิ้มมาย้อนไป
เอาดิจัดการ
อยากให้ได้ ไปหวานเจี๊ยบ
เอาบินนะหม้อ
แล้วมึงไม่ต้มล่ะ
อ่ะ
ไอ้กูหั่นอยู่
เอา
ทำไมกล้องเวอร์ยังวะ
ไอ้กล้องปกติไม่มีอะไรเลยนี่หมดภาพยนตร์โอเค
คิดหมดภาพยนตร์
โคตรจอง
ตอนนี้
คำถามเยอะแยะไม
เส่รีกำลัง
ถามเลยไอ้เหี้ย
เออ
อันนี้กำลัง
ในโรงเรียน
เมื่อก่อนเราไปนี่กัน
หั่นลูกชิ้นเลย ฮอทดอก
แบบปัญญาอ่อนนะ
เออในโรงเรียนปัญญาอ่อนตั้งเยอะไม่ขายไป
เมื่อก่อนไม่กล้าไอ้โอ๊ตอ่ะ
ตอนไหนตอนม.6 อ่ะ
เออ
โอ้โหโทรศัพท์กูอยากจะร้อง
Surprise, motherfucker.
มันยังเล่นเกมกระตุกยาด่าอยู่เลย เล่นเกมปลาฉลามเหี้ยอะไรมันปัญญาอ่อนนะเหี้ย
ไปคลิปย้อนวัยก็ต้องเหมือนตอนนั้น ตักน้ำในตุ่ม ต้มมาม่า เยอะไปปะ
เยอะเยอะเกิน
ไม่เยอะพอ
เออเอาอันนี้วางไว้แล้วก็เอาตุ่มไปต้ม
วันนี้มึงเข้ากะอะไรพี่
ไม่ดิ
เปิดไปแล้วมันดับไปดิ
เปิดบ้านมึงเหรอเตาเปิดยัง มึงไปอยู่เกาะไหนมา
เปิดหรือเปิดเบา
เกาะเอ็กเฮด
รถแรกไปใส่เลย รถอะไรอ่ะ
ฮะ
รถอะไร
อะไรเนี่ยต้มยำกุ้ง
ไปต้มกุ้งห่อนิดเดียวเองจะพอป่าวะ
พอมั้ง
ใส่อีก
อันนี้อะไร
ต้มยำป่า
ต้มยำกุ้งเอ้าทำไมต้มยำกุ้งสองอันวะ
กุ้ง
อ๋อ
เออ
น้ำข้นเปล่า
นี่ต้มยำมันกุ้งอันนี้ต้มยำกุ้งเฉย
มันจะเด็ดที่น้ำป่ะ
ฮะ เด็ดที่ดอกมัน
เร็วครับตินเร็วครับ
ไม่ต้อง ได้อีกสองห่อ อ๋อเอาพอเลยเส้นมันบางไปว่ะ
ทำไมมึงไม่ยืนเลยวะ
เส้นมันบางไปว่ะ
ทำไมไม่ยืน ต้องใส่ถุงมือป่ะโดนดราม่าอีก
ไม่หรอก
ถ้าใส่ถุงยางอ่ะ
เอางี้คุยเรื่องนอกเวลาได้ไหม
ฮะ
ถ่ายคลิปแล้วห้ามคุยเหรอ
ก็คุยได้หมดแล้ว
เออ
คลิปย้อนวัยตอนม.6
อืม
เอาอีกห่อ
ย้อนวัยไปไหนวะ
ไม่ย้อนวัยตอนเจอกันเลยวะ
ย้อนไปตอนรวยเลยได้ปะไอสัตว์
โอ้ยแบงค์แม่งเป็นครัวว่ะ
เออกูขี้เกียจจนแล้วเนี่ยเฮียตอนเนี้ย
ไป
โคตรเฟี้ยวเลย
ต้ม จัดการเอา
เติมเร็ว
ขอดูที่ปรุงหน่อยเร็ว ขอดูหน่อย
หัวกุ้งเหลือๆ
เอ้ยดูเมก
โซคำทราย
แล้วมึงจะเอาไปไกลทำไมมึงจะให้ดูนี่ไหมเหรอ
เออให้ดูคนทำด้วยไงก็ใกล้เกิน พร้อมโซ้ย ไม่เห็น
แต่ก่อนไอ้วิน ที่แม่งชอบเล่นกับแตงโมอ่ะ
อ๋อเต้เต้เต้
เออ
ยังเจ๋งดู
อุ้ย
นี่ยิ่งกว่าย้อนชีวิตม.6 เลยเนี่ยม.6 เราแค่มี มาม่าแล้วก็ซดกัน
ยีสดกัน สดกันกูเลยคำพูดแปลกๆวะ
กินไงสดามาม่าไง
น้ำน้อยไปปะวะโอ๊ต
เติมอีก
เติมอีกอะไรหมดแล้ว
หน่อย เต็มถ้วยแล้วเหรอ
อืม
เออหูคุยไกลจนเลยเหยดู
ปิดตำนานหนึ่งบ้านเมะ
เนี่ยกินอย่างเงี้ยกรอบๆเนี่ย
เอ้ยใจเย็น
อร่อย
เอ้ยสลันมาเร็วๆสลัน
กูไลฟ์ในความพยายามมึงแล้วกันนี่
สลันใครวะ
อ่ะ
อือหือ กุ้งบ้านเพื่อน ซอส
ตอนนี้ก็ยังร้อนไม่ทันใจนะก็ขอเวฟต่อ
ยีด
เฮ้ยตากล้องขำได้ไง ขำเกิน
ขอแรง
ร้อน
ไปดูนะ
เสียทรง
เฮ้ยกำลังหมุนเลยดูกุ้งไง
มิเตอร์วะ
อุ้ย ยังปักเลย เรามาซดมาม่ากันนะครับน้องๆ
เนี่ยดีแล้วเนี่ยมึง
มาม่าย้อนวัยดูดิว่าจะเหมือนตอนเด็กไหมดูซดกันจริงเปล่า ร้อนเปล่าวะ
ลองใช้ลิ้นแตะเอาอะเดี๋ยวก็รู้ว่าร้อนไหม
ทำไมมึงถึงอยากทำ YouTube อ่ะ
ไอ้อะไรเนี่ยยังแข็งอยู่เลยอ่ะอันบนอ่ะ
เออแข็งแข็งอะ
เดี๋ยวก็ร้อนอยู่
มึงไม่เป็นแบบมึงอ่ะ
ไป พร้อมซดกันเลย ร้อนฟิวเลย เฮ้ยมึงไม่เข้ากันเหรอ
ฮะ
คนกันเลย
คนทำไมกินดิบๆเลยเอ้ยยัง แข็ง
สุโค่ย
อย่างเหี้ย
ลอง อันนี้เป็นไข่ไก่ตัวผู้นะเฮ้ยไข่ไก่ตัวเมีย
ดูไงวะ
เอ้าตัวเมียมันไข่ได้เลยตัวผู้มันไข่ไม่ได้
มันมีตัวผู้ด้วยเหรอ
นี่ดูไข่
นี่มีกุ้งแต่กุ้งกับไข่ อือหือ
ฟิวย้อนวัยก็อย่างนี้แหละ
อย่าแดกแบบผู้ดีเยอะไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยกระเด็น ไอ้เหี้ย
เขาเก็บเลยเพื่อนไม่ใช่ตะวัน
กินยาดีกว่า
ยาอะไรวะเพื่อน
ยานี่เป็นไข้หวัดลงคอ เคยเป็นไหม
เคยเป็นตอนโควิดอ่ะ
หวัดลงคอเสียงเลยน่าจะดีนะ แต่หายแล้ว ตอนนี้ปกติ
มึงกินหัวกุ้งไปเหรอ
กินหมูกุ้งไหม
กินมาเพื่อน
เอาเลย
มาดูสมมงไปเหรอวะ
ไปวะ ไม่แล้ว
นี่กินคู่กับข้าวเกรียบโลตัสนี่ เฮ้ยไม่ใช่
เออรีบกินได้ไปนั่งข้างในต่อแล้ว
โลตัส ติดตามตอนต่อไป
The thing goes skrrr, pa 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 pa, skitty kick pa pa, and the poo poo boom.